ตอนนี้ใครหลาย ๆ คนก็คงรู้แล้วว่า เสียงตายใน Roblox ได้เปลี่ยนไป จาก oof กลายเป็นนี่ มาลองฟังดูนะครับ เออ เสียงโคตรแย่เลย ฉะนั้นผมจึงต้องหาวิธีเอาเสียง oof กลับมาให้ได้ นี่ยังเท่เลย โดยผมได้เข้าไปใน YouTube และหาเสียง oof มาหนึ่งเสียง Copy ลิงก์ด้านบน จากนั้นก็นำมาใส่ในเว็บนี้ และดาวน์โหลด MP3 นี่ เซฟไว้ โฆษณาเยอะหน่อยนะ จากนั้นก็เปิดไฟล์ที่มี Roblox ขึ้นมา คลิกขวาที่ Roblox แล้ว Open File Location กดที่ Content Sound ก็จะเจอกับ arch.ogg ลองฟังดูครับ จากนั้นก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ จาก arch กลายเป็น arch 1จากนั้นก็ลากเสียง oof มาใส่นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ว่า arch แล้วก็ .ogg ก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น .ogg ได้เสียง oof มาแล้ว โอเค และตอนนี้ผมก็จะลองเปิด Roblox แล้วฟังเสียงดูนะครับว่าจะเป็นเสียง oof หรือไม่ ใน 3 2 1 ว้าว เสียง oof แต่ว่ามันดูdelay ไปนิดนึงนะครับ ฉะนั้นผมต้องไปแก้ที่ไฟล์เสียง โดยผมได้ไปที่ Audacity จากนั้นก็ไฟล์ Open จากนั้นก็เปิดไฟล์ที่คุณได้เลือกเอาไว้ นี่เห็นว่าได้ว่ามัน delay มากๆ จากนั้นก็เอาเมาส์ไปลากคลุมนะครับ แล้วก็ตัดไปเลย นี่เราก็จะได้เสียงมาแล้ว ถ้าเสียงแปลกๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเพิ่มมาเอง จากนั้นผมก็กดที่ไฟล์ export as mp3 จากนั้นก็ไปเซฟทับเสียงที่เราได้เซฟไว้เลย โอเค จากนั้นก็ลากมาใส่ไมค์ continue เลยครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น arch แล้วก็ .ogg และตอนนี้ผมก็จะลองเข้า Roblox และไปทดสอบเสียงกันดูครับ ใน 3 2 1 เออ ในที่สุดก็สำเร็จ ผมได้เอาเสียง oof กลับมาได้แล้ว ว้าว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ในเมื่อเราเอาเสียง oof กลับเข้ามาได้ แล้วถ้าเราลองใส่เสียงอื่นดูล่ะ
Oh my God!